น้ำเย็นมากเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญ รวมถึงเป็นที่พักผ่อนคลายร้อนของคนในพื้นที่ทรายขาวอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยากรู้ที่ไหนยังไงตามผมมาเลยนะครับ นี่ครับเส้นทางที่จะไป ที่ที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้นะครับ ก็จะผ่านเส้นทางสวนของชาวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ แต่ที่แปลกตาก็คือในสวนยางพาราจะมีหินก้อนใหญ่เยอะมากเลยนะครับ อาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ไม่ไกลแล้วนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับ กำลังขึ้นเนินเขานะครับ ถึงแล้วนะครับ ฝายคลองช่องเรือนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือโครงการพระราชดำรินะครับ ฝายคลองช่องเรือนะครับ ของตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ เป็นฝายสำคัญ อีกอันหนึ่งของทรายขาวนะครับ ที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องระบบประปาภูเขานะครับ ให้คนทรายขาวแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้ใช้ร่วมกันนะครับ ตรงนี้น้ำจะลงมาจากภูเขานะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นภูเขาสันกาลาคีรีนะครับ ตรงนี้ช่วงเดือนมีนาคมปกติจะอากาศร้อนฤดูแล้งนะครับ แต่ว่าน้ำในถังยังเต็มเลยนะครับ ความลึก ไม่ต่ำกว่า 10 เมตรนะครับ ถังใหญ่มากนะครับ นี่คือถังพักน้ำ นี่นะครับคือจุดที่น้ำไหลลงมาในบริเวณถัง ก็จะไหลประมาณนี้นะครับ แต่ก็สามารถใช้ได้หลายร้อยครัวเรือนทีเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้ง ฝนหยุดตกนานกว่านี้นะครับ น้ำตรงนี้จะไม่มีนะครับ ก็ต้องทำการเปิดปิด วันเว้นวัน หรือว่าอาจจะกำหนดเป็นเวลานะครับ ก็ทำความตกลงกับผู้ใช้น้ำร่วมกันในพื้นที่ทรายขาวนะครับ ก็ให้มาดู บรรยากาศและก็วิถีชีวิตการใช้น้ำของชุมชนทรายขาวนะครับ ก็จะเรียกว่าประปาภูเขานะครับ ทรายขาวก็จะเรียกว่าระบบประปาภูเขา ก็ใช้กันฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็ต้องช่วยกัน ดูแลรักษาช่วยกันประหยัดนะครับ เพื่อจะให้ได้ใช้กันอย่างทั่วถึง จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณแนวท่อส่งน้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวฝายนะครับ บริเวณเหนือฝายจะมี อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นก็คือ ลำธาร ที่น้ำไหลลงมาจากภูเขานะครับ เหมือนกับ เป็นน้ำตกเล็กๆอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของทรายขาวนะครับ ไกลออกไปนั้นรอบๆฝายก็จะเป็นสวนของชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นสวนทุเรียนสวนสตอนะครับ ลองกอง ก็มียางพาราบางส่วนนะครับ สภาพโดยรวมของฝายช่องเรือนะครับ ผมก็จะให้ดูบรรยากาศไปนะครับ ตรงนี้ท่อน้ำที่ไหลลงไปสู่ถังเก็บ น้ำนะครับ ถังเก็บน้ำของระบบประปาหมู่บ้านนะครับ จะมีน้ำรั่วนิดนึงด้วยนะครับ นี่คือจุดแหล่งน้ำสำคัญนะครับ ที่หล่อเลี้ยงชาวตำบลทรายขาวนะครับ ผมจะพามาดูต้นกำเนิดเลยนะครับ ตรงนี้ผมให้ดูภาพจากมุมบนนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ จุดนี้ส่วนใหญ่เขาจะมานั่งเล่นกันนะครับ มันจะมีร่มไม้ ไม่แพ้น้ำตกทรายขาวนะครับ แต่นักท่องเที่ยว จะไม่รู้จักนะครับ จะเป็นที่นิยมมาพักผ่อนของคนในทรายขาวจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ข้างบนก็จะมีสวนของชาวบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือจุด กำเนิดของประปาภูเขาของฝายช่องเรือในพื้นที่ตำบลทรายขาวนะครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับฝายช่องเรือนะครับ ที่เป็นทั้งแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงผู้คนรวมถึง เป็นที่พักผ่อนคลายร้อนของคนในพื้นที่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ